วันนี้เรามาดูการเคลื่อนที่ของดาวเทียมบ้างนะดาวเทียมที่มันเคลื่อนที่รอบ โลกของเราเนี่ยหรือวัตถุใดๆก็ตามที่มันเคลื่อนที่รอบโลกของเราเนี่ยหรือรอบ ดาวเคราะห์สักดวงหนึ่งนะครับ มันจะมีการเคลื่อนที่ รอบของดาวเคราะห์ วัตถุสมมุติว่าตัวนี้เป็นดาวเทียม นี่เป็นดาวเทียม <coughs> ดาวเทียมนี้กำลังเคลื่อนที่ในแนวโค้ง โค้งตามนี้ นะ ทีนี้ดาวเทียมมันก็มีลักษณะอยู่สองประเภทคือดาวเทียมที่ fix ตำแหน่งก็คือเช่นดาวเทียมสื่อสารอย่างดาวเทียมไทยคมของเราเนี่ยมันจะอยู่ fix ตำแหน่งเมื่อเทียบกับผิวโลกเนี่ยมันจะอยู่ที่ตำแหน่งเดิมหมายความว่าถ้าเราเงยหน้าไปทาง เงยหน้าขึ้นหรือไปขึ้นไปทางทิศทางไหนอ่ะนะดาวเทียมมันจะอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาเขาเรียกว่าถูก fix ตำแหน่ง กับอีกดาวเทียมหนึ่งก็คือเรียกว่าเป็นดาวเทียม จี พี เอส นะครับมันจะอยู่ แต่ละ แต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าเฮ้ยถ้าดาวเทียมดาวเทียมตัวนี้หรือวัตถุที่อยู่นอกโลกนะห่างจาก ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกเนี่ยนะห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกเนี่ยเป็นระยะ R ใหญ่ R ใหญ่นะ R ใหญ่ก็คือระยะห่างนะครับ การที่มันจะ ลอยอยู่นิ่งๆได้ก็คือไม่ตกลงมาไม่ตกลงมาหรือไม่ออกไปนอกวงโคจรนี้ นะ มันจะต้องมีความเร็วมากน้อยแค่ไหนอ้าวถ้ามันไม่มีความเร็วล่ะ ถ้ามันไม่มีความเร็วมันมีแรงอะไรกระทำกับมันบ้าง มันมีแรง เอ็ม จี จริงๆแล้วมันคือแรงแรงดึงดูดระหว่างมวล แรง เอฟ จี แรงดึงดูดระหว่างมวลจำได้ไหมแรงดึงดูดระหว่างมวลเท่าไหร่ เอฟ จี เท่ากับ G ค่านิดโน้มถ่วงสากลนะครับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ส่วนด้วย R กำลังสอง คือแรงดึงดูดระหว่างมวลระหว่างใครกับใครในกรณีนี้ก็เป็นระหว่างดาวเทียมกับระหว่างโลกมันก็จะมี เอฟ จี ดึงอยู่ ถ้ามันอยู่นิ่งๆไม่มีความเร็วเลยมันก็ไม่มีแรงเหวี่ยง เอ็ม วี square ส่วน R เอฟ จี ก็ดึง มันตกลงมาสู่ผิวโลก แต่ถ้ามันมี ความเร็วถ้ามีความเร็วถ้ามีความเร็วปุ๊บแสดงว่ามันก็ต้องมี เอ็ม วี square ส่วนด้วย R พอมันมี เอ็ม วี square ส่วน R แค่ไหนอะ มากแค่ไหนอะ V ตัวเนี้ยจะมากแค่ไหนนะมากพอที่จะทำให้ เอ็ม วี square ส่วน R เนี่ยถ้าเท่ากับ เอฟ จี ได้พอดี คือแรงตัวนี้ได้พอดีมันก็คงอยู่สภาพ ไม่ออกจากระยะห่างจากจุดศูนย์กลางของโลก R มันก็อยู่ในแนวในแนววิถีโค้ง รัศมี R ตลอดเวลา โอเค งงไหมครับ ฉะนั้นถ้า mv square ส่วนด้วย r เท่ากับ fg เท่ากับ fg ตัวนี้นะมันก็สามารถที่จะอยู่ในวงโคจรห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกเป็นระยะ r ห่างจากนี้เป็นระยะ r ได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราจึงเขียนสมการออกว่า เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เอฟ ซี เท่ากับ mv square ส่วนด้วย r เอฟ ซี มีแรงอะไรบ้างที่กระทำกับดาวเทียมดาวนี้ มีแค่แรงเดียวครับคือ เอฟ จี อันนี้คือแรงจริงๆแรงจริงๆ เมื่อกี้ที่บอกว่า mv square ส่วน r นี่คือแรงเทียม นะก็คือไอ้ตัวก้อนนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ออกมาเป็น g นะ g m หนึ่ง m สอง ส่วนด้วย r กำลังสองเท่ากับ m v square ส่วนด้วย r เฮ้ย เดี๋ยวเราให้ m ไหนเป็น m หนึ่ง เขาให้ไอ้มวลของโลกเป็น เอ็ม หนึ่ง เราให้มวลของดาวเทียมเป็น เอ็ม สอง เพราะฉะนั้นไอ้นี่ m ตัวนี้ก็เป็น m ของดาวเทียมคือ เอ็ม สอง นั้นตัดอะไรเอาได้ ตัด เอ็ม สอง ได้ ตัด เอ็ม สอง ได้ ตัด r ได้ตัวหนึ่ง ตัด r ได้ตัวหนึ่ง จึงได้ความสัมพันธ์ออกมาว่าเป็น v กำลังสองเท่ากับ g m หนึ่ง ส่วนด้วย r เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนสังเกตตรงนี้ สังเกตสมการนี้นะสมการนี้ ความเร็วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับใคร v นะเท่ากับ square root g m หนึ่ง ส่วนด้วย r มันขึ้นอยู่กับรัศมีครับ มันแปรผันผกผันกับ square root r นั่นแสดงว่าถ้ามันยิ่งไกล นะถ้า r มันยิ่งมากนะความเร็ว มันก็ยิ่งลดลง หมายความว่ามันใช้ความเร็วนิดเดียวก็พอ ที่จะทำให้มันลอยอยู่ในในตรงนี้ได้ มันใช้ความเร็วนิดเดียวก็พอเมื่อเทียบกับ สมมุติว่าเราลอยอยู่แค่หนึ่งเมตร โอ้โห ความเร็วของเราเนี่ย เราจะต้องวิ่งปื๊ดเร็วมากๆ เราถึงจะอ้อมโลกได้ แต่ถ้ามันอยู่ระยะห่างเป็นพันเป็นหมื่นกิโลเมตรนะมันก็จะใช้ความเร็วที่น้อยกว่า มันก็สามารถที่จะโคจรในรัศมีเท่านั้นได้ เห็นไหมครับ นี่คือความเร็วกับ r สัมพันธ์กันแบบนี้ อันนี้คือมันพอที่จะ ลอยวงในวงโคจรนะ เป็นรัศเป็นเป็นวงกลม โดยที่มันไม่ตกลงมา นั้นความเร็วตัวนี้คือความเร็วของมันเอง โอเคนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของดาวเทียม แต่ทีนี้ถ้าเป็นความดาวเทียมสื่อสารล่ะ ถ้าเป็นดาวเทียมสื่อสาร เราต้องการเงยหน้าให้มันให้มันเคลื่อนที่ตามตำแหน่ง fix ตำแหน่งอยู่ตลอดเวลา ถ้าสมมุติว่าประเทศไทยณตอนนี้อยู่ตรงนี้ ประเทศไทยอยู่ตรงนี้ ดาวเทียมอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้ประเทศไทยอยู่ตรงนี้ ดาวเทียมก็ต้องมาอยู่ตรงตรงนี้ด้วย มุมเท่านี้เนี่ย มุมมุมเดียวกัน มุมเงยเดียวกัน เพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ ก็คือ อะไรที่มันจะเท่ากันล่าง อ่านี่โลกนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นดาวเทียม ดาวเทียมปึ๊บ ดาวเทียมสื่อสาร ดาวเทียมไทยคมของเราเนี่ยจานของเรามันไม่ได้หมุนตามไปด้วยนี่มัน fix อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเท่ากันของการเคลื่อนที่ที่ผิว ที่ผิวนะที่ผิว กับที่กับของตัวดาวเทียมเองเลยเนี่ยตำแหน่งจานดาวเทียมของเราเนี่ยจะต้องอยู่ตรงนี้ จานดาวเทียมเรา แล้วก็ดาวเทียมปุ๊บมันก็ต้องเคลื่อนที่ไปทางนี้ปุ๊บสมมตินะสมมติเคลื่อนที่ไปทางนี้ สิ่งที่มันจะเหมือนกันคืออะไร คือโอเมก้าครับ คือโอเมก้า อันนี้ของที่เอาสมมติที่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  A อ่ะอันนี้ที่ B แล้วกันจุดจุด B อันนี้ที่จุด A จุด A คือดาวเทียมนะจุด A คือดาวเทียมงั้นโอเมก้า A จะเท่ากับโอเมก้า B ถูกไหมครับโอเมก้า A จะเท่ากับโอเมก้า B อ่ะแล้วความเร็ว V V ที่ A นะส่วนด้วย อาร์ เอ อาร์ เอ ก็คือตัวนี้ครับตัวนี้ครับจุดนี้นี่คือ อาร์ เอ อันนี้คือ R อาร์ บี เท่ากับ V ที่ B หารด้วย R อาร์ บี อ่ะมันก็ได้ความสัมพันธ์ของไอ้ตัวนี้ออกมา เพราะฉะนั้นเราจะไปหาในเรื่องของเวลาในเครื่องเรื่องของอะไรต่างๆพวกนี้ก็ก็ไปหาต่อไปได้ หรือตัวนี้หาได้จากตัวนี้หรือไอ้ตัวนี้ก็เป็นโอเมก้าเท่ากับสองพายส่วนด้วย t สองพาย ที เอ เท่ากับสองพายส่วนด้วย t ที บี นะโอเมก้า b เพราะฉะนั้นคาบของมันก็จะคาบของมันเออคาบของมันเท่ากันเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันโคจรครบรอบหนึ่งรอบมันต้องใช้เวลาที่เท่ากันเพราะมันจะต้องอยู่ในตำแหน่งเดียวกันตลอดมันคาบเท่ากันข้อนี้ในในเรื่องนี้นะเรื่องนี้นะความถี่ก็เท่ากันนะความเร็วไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับระยะห่างโอเคนะครับทีนี้มาดูจากสมการตรงนี้ต่ออีกนิดหนึ่งจากสมการตรงนี้ต่ออีกนิดหนึ่งคุณลบตรงนี้ออกก่อนนะโอเคทีนี้เราเรามาดูตรงนี้ต่อนะความเร็วตรงนี้ความเร็วตรงนี้เรามาคิดต่อไปอีกว่าเฮ้ยถ้าสมมติครูจะหาเอาใหม่ไม่เอาจากสมการตรงนี้นะครูคิดจากสมการตรงนี้ต่อมา v เท่ากับเท่าไหร่ v เท่ากับโอเมก้า r ทั้งหมดกำลังสองเพราะมันเป็น v กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ g m หนึ่งส่วนด้วย r อ่ะทำต่อครับโอเมก้ากำลังสองโอเมก้าคืออะไรโอเมก้าคือสองพายส่วนด้วย t หรือสองพาย f นั่นแหละทั้งหมดกำลังสอง r กำลังสองเท่ากับ g m m หนึ่งนี้คือ m ของโลกนะ r เอาย้ายขึ้นไปเลยแล้วกันนะย้ายขึ้นย้ายขึ้นไปเลยกลายเป็น R กำลังสามโอเคไหม R ตัวเนี้ยนะ R ตัวเนี้ยย้ายขึ้นไปปุ๊บกลายเป็น R กำลังสามอ่ะเขียนต่อ นะครูจะได้อัตราส่วนของ คาบ นะคาบต่อรัศมีกลายเป็น r กำลังสามส่วน t กำลังสองเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ g m หนึ่ง ส่วนด้วย สี่ พายกำลังสอง ถ้านักเรียนสังเกตดู ตัวนี้ ได้ได้ได้ความสัมพันธ์ตัวนี้ ถ้านักเรียนสังเกตดูตัวตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ G ก็เป็นค่าคงที่มวลของโลกก็คงที่ สี่ พายกำลังสองก็คงที่เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น r กำลังสามส่วน t กำลังสองจึงคงที่ นั้นคาบของการเคลื่อนที่ที่พอที่จะทำให้ดาวเทียมตัวนี้มันเคลื่อนที่เป็นวงกลมรัศมี r ได้โดยที่มันไม่ตก โดยที่มันไม่ตก ระยะห่างจาก ดาวเทียมจนถึงจุดศูนย์กลางของโลกคือ r จะแปร r กำลังสามส่วนด้วยเวลาหรือคาบคาบ ที่มันเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบเนี่ยมันจะคงที่ มันจะเป็นค่าคงที่ นะครับนั้นเรื่องนี้ก็ไป วิเคราะห์ในเรื่องของการเคลื่อนที่ ของดาวเทียมได้โอเคนะครับ